สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีตุลตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีตุลจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผมก็เริ่มดวงความรักของชาวราศีตุลในเดือนกรกฎาคมกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ของ Nine of Wands เข้ามานะครับหรือว่าเก้าไม้เท้าจะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาเหมือนกับเขายืนอยู่ต่อสู้กับปัญหาต่างๆมานานแล้วว่าแล้วเหมือนกับเขาก็เหมือนกับพยายามต่อสู้ไปครั้งสุดท้ายเพื่อให้บอกใครสักคนหนึ่งรู้ว่ายังมีความรักอยู่ยังมีสิ่งดีต่อกันตั้งมากมายที่ผ่านๆมานะฉันไพ่ใบนี้บอกชาวราศีตุลในเดือนกรกฎาคมว่าเหมือนกับคุณในตอนนี้รู้สึกเหมือนกับการคิดถึงใครสักคนหนึ่งการเคยรักเคยผ่านเรื่องราวคนรักที่กับเราเนี่ยมาตั้งมากมายเคยมีสิ่งที่ร่วมกันตั้งมากมายหรือคบกันมานานกว่าหนึ่งปีสองปีหรือว่าเกินมาเก้าเดือนห้าเดือนหกเดือนขึ้นไปแล้วนะครับแต่ไม่คิดว่าปัญหาที่คบกันมาอย่างยาวนานหรือเคยทำสิ่งร่วมกันมาอย่างยาวนานเนี่ยจะทิ้งเอาไว้ต่อสู้อยู่คนเดียวฉันไพ่เก้าไม้เท้าไปนี่เหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับถือไม้เท้าต่อสู้ไปครั้งสุดท้ายอ่ะเหมือนกับที่ถึงความรักก็เลยยังอยู่คิดถึงสิ่งดีที่เคยผ่านมาด้วยกันก็เลยยังต่อสู้ต่อยังเหมือนกับรอคอยเขายังคิดถึงเขาต่อไปอ่ะแต่เหมือนกับก้าวไม้เท้าไปที่บอกว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วถ้าเกิดผ่านช่วงของเดือนตุลาคมวันเดือนปีเกิดนี้เราไปหรือผ่านปีนี้ไปเนี่ยคุณอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่เริ่มจะหมดแรงเริ่มจะออกมาจากปัญหาเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะกับที่ผ่านมากับการรอคอยที่ผ่านมาหรือรอคอยอย่างยาวนานนั่นเอง ฉันไพ่เป็นสัมผัสได้ถึงการที่รู้สึกว่ามีความคิดถึงของกันและกันอยู่มีความรู้สึกดีๆที่เคยผ่านเรื่องราวของกันและกันมาตั้งมากมายอยู่นั่นเองครับผมเลยทำนายว่าชาวราศีตุลในช่วงนี้คนรักกับคุณเนี่ยคนรักของคุณกับคุณเนี่ยอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เคยมีความรู้สึกดีต่อกันและมันยังคงอยู่ในตอนนี้มันเหมือนกับเขาเองก็ยังคิดถึงคุณนะแต่อาจจะสร้างปัญหากับคุณทั้งมากมายหรืออาจจะเห็นปัญหาอยู่ก็เลยกลับมาหาคุณไม่ได้ฉันไพ่ไปต่อมาขึ้นมาว่า Seven of Swords นะครับหรือว่าไพ่เจ็ดดาบเข้ามาอาจจะเป็นปัญหาเรื่องการที่ การทำอะไรลับหลังการทำให้มันผิดศีลผิดธรรมเช่นการโกหกหลอกลวงการนอกใจการคบซ้อนนะครับหรือการของสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ตามแต่ไพ่เจ็ดดาบไปนี้บอกว่าเขาเองเนี่ยก็มีการที่เหมือนกับเขารู้นะครับว่าเขาถือดาบในมือเพราะเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งถือดาบในมือเห็นไหมครับเขาเหมือนกับคนที่รู้ตัวว่าเฮ้ยเขาทำร้ายคุณนะทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจนะแต่สิ่งที่เขาทำร้ายคุณไปเนี่ยมันก็อยู่ที่ตัวเขาเองนั่นแหละที่ยังคงมองเห็นอยู่ยังคงนึกถึงอยู่ฉันไพ่ไปนี้บอกว่าเขารู้ตัวนะครับว่าเขาทำอะไรคุณบ้างเขารู้ไหมครับว่าเขาทำผิดต่อคุณผมขอตอบแบบนี้กันว่านี่คือความรู้สึกที่เขารู้ว่าเขาทำร้ายคุณเขารู้เขาทำผิดต่อคุณและมีการแอบมองแอบส่งด้วยแต่เขาก็คิดว่าเหมือนกับเห็นไหมครับหัวเราะยิ้ม เขาคิดว่าเขาทำร้ายคุณได้เขาคิดว่าทำกับคุณแล้วคุณทนได้อะเพราะยังไงคุณก็รักเขาอยู่แล้วเขาจะคิดอยู่แบบเนี้ยฉันไพ่เจ็ดดาบขอตอบแบบนี้ว่าคนรักของชาวราศีตุลท่านเนี่ยนะครับอาจจะมีความรู้สึกที่ยังคิดถึงอยู่ยังนึกถึงอยู่ยังเหมือนกับมีการแอบมองแอบส่งนะครับมันยังไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะยังมีการนึกถึงคุณอยู่นั่นเองสำหรับชาวราศีตุลหลายท่านในช่วงของตอนนี้เลยนะครับฉันไพ่ไปนี้บอกมาต่อมาครับถามว่าเขาคิดถึงอะไรบ้างเขาคิดถึงไพ่ขึ้นมา Queen of Cup นะครับหรือราชีถือถ้วยเข้ามาครับไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะบอกชาวราศีตุลย์ท่านว่าถ้าเกิดคุณอยากจะบอกเขาได้เนี่ยคุณคงอยากจะถามเขาเหมือนกันว่าเคยรักกันบ้างหรือเปล่ายังจำฉันได้หรือเปล่าว่าเราเคยรักกันน่ะฉัน Queen of Cup หมายความผู้หญิงคนนึงยืนถือถ้วยในมือเลยเห็นไหมครับถือถ้วยในมืออยู่เลยอ่ะเหมือนกับราชินีถือถ้วยใบนี้บอกว่าชาวราศีตุลย์ท่านเนี่ยเออกับมองเห็นทะเลมองเห็นเสียงคลื่นที่มันซัดสาดไปมองเห็นไกลสุดขอบฟ้าเลยนะแต่เหมือนกับมีทะเลตลอดเวลาหมายความว่าเจ็บปวดตลอดเวลาคิดถึงเขาทุกเวลาหรือเหมือนกับมีความคิดถึงมีความห่วงใยให้กับเขาแบบเหมือนกับระหว่างดีกับเขามาตลอดเลยอะนะครับเหมือนกับเรายอมให้ใครสักคนหนึ่งจากเราไปหรืออาจจะเหมือนกับเห็นใครสักคนเดินจากเราไปอาจจะไม่ได้ยอมก็ได้นะแต่เหมือนกับเพราะรักจึงต้องยอมเพราะรักอาจจะเหมือนกับทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วแหละหรือเลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้วฉัน Queen of Cup ใบนี้ขอตอบแบบนี้นะว่าเหมือนกับจะบอกใครสักคนหนึ่งว่าเราคิดถึงเธอนะเหมือนกับฉันคิดถึงเธออะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ทำยังไงแต่เหมือนกับไม่รู้จะพูดยังไงอาจจะบอกผ่านคลิปนี้ อาจจะบอกจากหัวใจอาจจะบอกจากความตาความรู้สึกความเสียใจหรือความรักที่คุณส่งไปให้เขาแล้วที่ผ่านๆมานั่นเองฉันสิ่งเหล่านี้แหละผมขอทำนายแบบนี้ว่าคนรักของชาวราศีตุลท่านเนี่ยเขาก็รู้นะครับว่าคุณเป็นราชินี ใส่มงกุฎเห็นไหมครับถือถ้วยไว้ในมือเขารู้ครับว่าคุณรักเขารอเขาเขารู้คุณเจ็บปวดเสียใจแค่ไหนก็รักเขามากแค่ไหนด้วยซ้ำอ่ะแล้วเขาก็เห็นสิ่งที่คุณเนี่ยทุ่มเทที่มันผ่านมาด้วยฉันใครหลายคนคงบอกให้เขาเข้าใจว่าถ้าเกิดเลิกรากันไปเนี่ยนะครับไม่เกินสี่เดือนไม่เกินหกเดือนเนี่ยไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเลยว่าอาจจะบอกใครสักคนหนึ่งว่าถ้าเกิดคิดถึงกันถ้าเกิดเห็นคุณค่ากันนะครับกลับมาได้หรือเปล่ากลับมาหาฉันได้หรือเปล่ากลับมาหาฉันนะคนดีนะครับหรืออาจจะบอกใครสักคนหนึ่งว่าความคิดถึงนะครับฉันคิดถึงเธออะไรอย่างเงี้ยเลยนะอาจจะเหมือนกับไม่สามารถทำอะไรได้แต่ยังมีความห่วงใยความคิดถึงความหวังดีที่มีให้เขาเสมอมาเลยนั่นเอง ฉันไพ่ใบนี้บอกว่าอยากให้เขาเนี่ยได้ยินเสียงหัวใจเราหรือเข้าใจเรามากแค่ไหนแต่เราอาจจะเลือกอะไรไม่ได้หรือทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนอกจากส่งคลิปนี้ไปหาเขาหรือบอกเขาผ่านความหัวใจผ่านทางความรู้สึกหรือบอกเขาไปแล้วก็ตามนะครับอาจจะทำไปแล้วก็ได้นะฉันไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ของการที่ Four of Swords เข้ามาหรือไพ่สี่ดาบหลายๆคนอาจจะพยายามแก้ปัญหากับสิ่งเหล่านี้แล้วนะครับเคยพยายามแก้ปัญหาเคยพยายามลองทุกวิถีทางแล้วในการที่จะเหมือนกับถือดาบไว้ในมือเหมือนกับเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยปัญหามันก็ไม่จบสักทีนึงอาจจะได้รับความนิ่งเฉยหรืออาจจะเหมือนกับมองเราเป็นปัญหามองว่าเราเหมือนกับเป็นคนสร้างปัญหากับเขาที่เราทำด้วยหัวใจอะทั้งที่เราทำไปเพราะรักนั่นเอง ทั้งหมดทั้งมวลของไพ่สองใบนี้ครับบอกชาวราศีตุลย์หลายท่านว่าเขาอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่คุณรักเขาเต็มร้อยคุณรักเขาแต่เขากลับนิ่งเฉยแต่เขากลับเย็นชาแต่กลับได้สัมผัสได้ถึงความเฉยชาจากคนที่เรารักนั่นแหละทั้งที่เราเคยมีสิ่งที่ร่วมกันที่ผ่านผ่านมาสิ่งที่เราทุ่มเททั้งหัวใจอะแต่ไพ่สี่ดาบใบนี้บอกว่าสุดท้ายเนี่ยความเฉยชาที่คุณได้กลับมาเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่บอกลาโดยที่ไม่ต้องส่งเสียงอะไรเลยนะครับจนทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับสู้อยู่คนเดียวทำอยู่คนเดียวเลยเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ถือดาบในมืออยู่คนเดียวเลยก็เลยทำไมแบบนี้ถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปไม่เกิน สี่ถึงหก เดือนเนี่ยอาจจะส่งคลิปนี้ไปบอกเขาว่าเราคิดถึงเขารักเขามากแค่ไหนให้เขาเลือกได้หรือเปล่าเขากลับมาได้หรือเปล่าให้เขากลับมาหากันได้หรือเปล่านั่นเองแต่ถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปเกินหกเดือนแล้วเกินหนึ่งปีไปแล้วนะครับหรือบุตรพ้นจากเวรกรรมไปแล้วขอทำนายแบบชัดเจนนะกันในช่วงของ อี พี นี้เลยใครที่เลิกรากับชาวราศีตุลถ้าเกิดคุณเลิกราคนรักไปนะครับเกินหนึ่งปี ไพ่ใบนี้ขึ้นมา The Tower ครับอาจจะเป็นปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ๆก็พังไปทั้งที่เราเคยมีความสุขทั้งนี้อาจจะอยู่บ้านไปสร้างครอบครัวกันแล้วหรืออาจจะเหมือนกับเคยมีความวางแผนในชีวิตด้วยกัน เคยมีสิ่งดีต่อกันต้องมากมายแต่อยู่มันก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรงอยู่ก็พังไปอยู่ก็จบไปอ่ะเหมือนกับไพ่ The Tower ใบนี้เลยซึ่ง The Tower บอกเลยว่าเหมือนกับหัวใจของคุณเนี่ยมันเหมือนกับแหลกเป็นเม็ดทรายเลยอะนับภาษาอะไรกับหัวใจคุณเช่นกันครับฉัน Queen of Cup นะครับกับไพ่ The Tower ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดจะจบหรือพังไปจริงๆเนี่ยมันเหมือนกับเขาอาจจะไม่ได้เห็นคุณค่าคุณมากพอเราอาจจะเคยรักกันเขาอาจจะรักเคยรักคุณเขาอาจจะเคยเหมือนกับเห็นคุณค่าความรักของคุณก็จริงแต่เราอาจจะรักกันไม่มากพอแต่มันอาจจะไม่มีค่ามากพอในวันนี้แล้วนั่นเองอยู่ๆก็น้อยไปอยู่ๆก็เหมือนกับ The Tower อะไหนว่าจะไม่พังไหนว่าจะสร้างครอบครัวไหนว่าจะเห็นคุณค่ากันไหนว่าจะไม่หลอกกันนั่นเองซึ่ง Queen of Cup หมายความว่าอะไรครับ The Tower ใบเนี้ยเห็นมงกุฎไหมเขาเคยบอกว่าวันนี้เป็นวันที่สวยงามเขาเคยบอกวันนี้เป็นวันของเราเขาเคยบอกว่าจะไม่ทิ้งเราไปไหนเขาบอกว่าเราเป็นดอกไม้ของกันและกันมาก่อนเขาเคยบอกว่าเป็นความรักที่สวยงามนะครับมีสิ่งที่ร่วมกันเคยเห็นคุณค่ามองเราเป็นเจ้าหญิงมองเราเป็นเจ้าชายมองเราเป็นครอบครัวหรือสร้างครอบครัวกันมาก่อนแต่วันนี้อยู่ๆก็พังอยู่ก็เหมือนกับเป็นเสียงสายลมเป็นเหมือนกับคำพูดลมๆแรงๆเป็นคำพูดที่โกหกเพราะเจ็ดดาบเข้ามาเห็นไหมครับอาจจะเป็นคำพูดลมๆแรงๆหรือการโกหกการนอกใจหรือการความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนที่เจ็บมานานเสียใจมานานจนสุดท้ายรู้ว่าเดินมาตั้งไกลอ่ะสุดท้ายเป็นการที่ เดินอยู่คนเดียวหรือพยายามอยู่ฝ่ายเดียวนั่นเองเลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้วก็เลยจะแนะนำแบบนี้ว่าเกิดใครเลิกลาคนรักไปเกินหนึ่งปีแล้วเนี่ยนะครับหรือเกินหกเดือนขึ้นไปแล้วขอตอบแบบนี้กันในกรณีชัดเจนเนี่ยเกินเก้าเดือนหรือเกินหนึ่งปีนะกันคือจบแล้วไม่กลับมาแล้วเพราะเขาอาจจะไปรอดเขาก็เลยไม่คิดจะกลับมาหาคุณเขาจะไปแล้วเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะไปแล้วทำร้ายคุณหนักมากทำให้คุณหัวใจแตกสลายทำให้คุณร้องไห้หรือว่าเหมือนกับทุกอย่างมันพังไปหมดแล้วอะสิ่งที่เคยสร้างมานะครับจนเหมือนกับคุณเองต่างหากล่ะที่เหมือนกับจบแล้วที่จะไม่กลับไปจบแล้วที่รักเธอหมดแล้วนั่นเองนะครับที่จะเจ็บปวดหรือรอคอยใครสักคนหนึ่งที่รอจนเหมือนกับหมดความรู้สึกหมดรักหมดอารมณ์หมดแล้วที่รักเธอนั่นเองนะครับชั้นไพ่ใบต่อมาครับ ในกรณีนะครับไพ่ค่อนข้างจะขึ้นมาแบบนี้ว่า Knight of Swords นะครับหรืออัศวินถือดาบเข้ามาเห็นภาพของผู้ชายคนนึงเขาถือดาบไว้ในมือแล้วเหมือนกับเป็นอัศวินเห็นไหมครับมันเหมือนกับภาพของคนคนนึงที่เขาถือดาบไว้ในมือบอกคุณว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาเคยทำร้ายคุณทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจเนี่ยเขาเหมือนกับเขาเข้าใจแล้วนะก็เลยทำนายในกรณีที่เกิดเลิกราคนรักไปเนี่ยไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตามนะครับอัศวินถือดาบคือการบ่งบอกว่าคนคนนี้สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยเขาก็เหมือนกับปรับปรุงตัวอยากจะแก้ไขอะแต่ทำร้ายคุณไปแล้วแต่ถือดาบไว้ในมือแล้วอะแต่ฟันคุณไปแล้วแต่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจหักหลังนอกใจไปแล้วนะครับอาจจะเป็นคนเคยดีอาจจะเป็นคนที่เคยรักกันแต่เป็นคนดีคนรักที่ทำร้ายกันที่นอกใจเป็นที่ตอนนี้เปลี่ยนไปไม่บอกก็รู้ว่าเธอน่ะเปลี่ยนไปนั่นเองฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าคนที่เขาทำร้ายคุณในวันนั้นเนี่ยนะครับกลับมารู้สึกเจ็บปวดกลับมารู้สึกอยากจะแก้ไขสิ่งที่เคยทำร้ายคุณเอาไว้นะครับแต่อาจจะทำร้ายคุณไปแล้วนะครับหรืออาจจะทำให้คุณเจ็บปวดหนักมากที่จะกลับมาแก้ไขมันไม่ว่าจะเลิกรักไปนานแค่ไหนก็ตามขอตอบแบบนี้กันว่าคนคนนี้รู้ตัวว่าทำร้ายคุณแต่จะกลับมาตอนที่เหมือนกับขี่ม้าขาวเห็นไหมครับกลับมารู้สึกเสียใจรู้สึกอยากจะแก้ไขมันเนี่ยในวันที่คุณเนี่ยอาจจะไปไกลแล้วเลิกรากันไปนานแล้วแต่เกิดใครอยู่ในภายเดียที่ไม่เกินสี่เดือนหกเดือนเนี่ย ผมขอทำนายแบบนี้ว่าจะมีการกลับมา อัศวินถือดาบกลับมาแก้ไขกลับมาพยายามแก้ไขติดต่อคุณเพราะเขารู้ว่าถ้าเกิดเขาทำลายคุณหรือว่าเสียคุณไปเกินกว่านี้นานกว่านี้คุณอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่รอเขาแล้วอะกับความรักที่มันเหมือนกับพังไปทั้งหัวใจหรือว่าความรักที่มันเสียใจมีน้ำตากับความเจ็บปวดที่ได้รับนั่นเองเพราะจะรอคอยเขาหรือทนมานานแล้วทนจนเหมือนกับทนจนไม่ไหวแล้วอะมันเหมือนกับมองไม่เห็นทางออกมองไม่เห็นทางไปอะไรอย่างเงี้ยเลยนะสำหรับชาวราศีตุลเลยนะครับ ฉันไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเรื่องของการที่ถ้าเกิดใครเลือกแต่คนหลักนะครับหรือดูเรื่องความสัมพันธ์ที่โสดอยู่ทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลเลยว่าเจ็ดไม้เท้าเข้ามาหรือ Seven of Wands ครับคือการต่อสู้ด้วยตัวของเราเองคือการอยู่คนเดียวได้แล้วถ้าเจ็ดไม้เท้าในตอนนี้เหมือนกับชาวราศีตุลเลยท่านในช่วงนี้คุณอาจจะเหมือนกับทำเพื่อตัวเราเองถึงเวลาที่ต้อง ต่อสู้เพื่อตัวเราเองแล้วที่ผ่านมาต่อสู้เพื่อคนที่เรารักนะครับเพราะรักจึงยอมเพราะรักจึงทำทุกวิถีทางเพราะรักจึงอยู่ตรงนี้เพราะรักเลยรอคิดถึงหรือรอให้ใครสักใครสักคนหนึ่งเนี่ยกลับคืนมาแต่ถ้าเกิดเกินจากนี้ไปหรือคนเดียวหรือโสดอยู่เนี่ยเจ็ดไม้เท้าคือการต่อสู้หรืออยู่คนเดียวได้แล้วเริ่มทำสิ่งดีให้กับตัวเองเข้ามาแล้วก็อยากจะให้คุณเนี่ยปิดกั้นในการที่เหมือนกับขอโทษครับ อย่าปิดกั้นนะครับเจ็ดไม้เท้าคือการที่เหมือนกับพยายามอย่าไปปิดกั้นเกี่ยวกับการสัมพันธ์ที่แย่ๆหรือต้องมาเหน็ดเหนื่อยต้องมานั่งเจ็บปวดเสียใจกับการพยายามอยู่ฝ่ายเดียวแต่อยากให้เปิดรับพลังงานดีเหมือนกับเจ็ดไม้เท้าใบนี้ที่เหมือนกับคนคนหนึ่งที่เปิดรับดอกไม้เข้ามาแล้วมันคือสิ่งที่สวยงามอะออกมาจากปัญหาต่างๆด้วยตัวเราเองรักให้ตายก็คงไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยเลยนะเจ็ดไม้เท้าคือการที่เหมือนกับเริ่มต่อสู้เริ่มรักตัวเองมากขึ้นเริ่มกลับมาเห็นกับตัวเองเริ่มยืนหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเริ่มต่อสู้อีกครั้งหนึ่งแหละผมเริ่มแล้วว่าชาวราศีตุลในช่วงนี้คุณอาจจะเริ่มกลับมาเหมือนกับเริ่มมองเห็นสิ่งดีในตัวเรามากขึ้นเริ่มมองเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้นมีคนมากมายที่อยากจะเข้ามาหาคุณแต่สิ่งแรกเลยคือการที่เหมือนกับคุณต้องทำเพื่อตัวเองคุณต้องรักตัวเองเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรักตัวเองได้เมื่อไหร่หรือเห็นคุณค่าตัวเองได้เมื่อไหร่ทำนายแบบนี้ได้ว่าคุณโสดอยู่นะครับหรือเลิกราคนรักหรือหลุดพ้นไปแล้วจากปัญหาต่างๆนานาเนี่ยทำนายว่าเจ็ดไม้เท้า Queen of Cup นะครับและไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือ King of Wands เข้ามาครับทำนายว่าคุณจะพบเจอความรักที่เหมือนกับธาตุไฟธาตุน้ำนะครับหรือว่าธาตุลมก็ได้นะซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนกับคนที่ถือไม้เท้าเหมือนกันนะคนที่พร้อมจะต่อสู้ไปด้วยกันเหน็ดเหนื่อยไปด้วยกันสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะครับคนที่เหมือนกับอยู่ด้วยกันไปตลอดไม่ใช่คิดว่าจะรักกันแค่เพียงชั่วครั้งชั่วคราวหรือจะรักก็ไม่รักจะทิ้งก็ไม่ทิ้งหรือเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกอะไรอยู่แบบนี้ on on off off เลยนะก็เห็นไหมว่าชาวราศีตุลในช่วงนี้ ดวงชะตาค่อนข้างจะเหมือนกับเมื่อไหร่ก็ตามที่รักตัวเองเมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นคุณค่าตัวเองเมื่อไหร่ก็ตามที่บอกตัวเองว่าพอแล้วเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเจ็ดไม้เท้าเข้ามากับ King of Wands เข้ามาจะพบเจอคนรักที่เหมือนกับเข้ามาต่อสู้เพื่อคุณพยายามทำเพื่อคุณนะแต่คุณก็เหมือนกับต้องออกมาจากปัญหาที่มันมันไม่ดีปัญหาที่มันทำร้ายคุณผูกตัวคุณเอาไว้ใครหลายคนจะมีเรื่องการแต่งงานการสร้างครอบครัวนะครับหรือว่าออกมาไม่ได้เพราะยังเจ็บอยู่ยังรักอยู่ฉันหลายๆคนเนี่ยผมแนะนำแบบนี้นะกันว่าถ้าเกิดเลิกราคนรักไปเกินหกเดือนขึ้นไปหรือหนึ่งปีไปแล้วเนี่ยอยากให้คุณเปิดใจอยากคุณเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากให้คุณเปิดรับพลังงานใหม่ๆนั่นเองนะครับก็ทำนายแบบนี้ว่าอาจจะพบเจอความรักจากการงานการเดินทางหรือทางไกลทางโซเชียลนะครับซึ่งทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ทำเข้ามาดูแลคุณน่ะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าอบอุ่นผ่านปัญหาต่างๆแล้วลืมปัญหาลืมความเจ็บปวดเสียใจที่มันผ่านมาเพราะคนคนนี้ค่อนข้างจะมั่นคงนะครับจริงจังและเป็นมงกุฎพระราชาใส่มงกุฎเห็นไหมครับพระราชากับพระราชินีเจ้าชายกับเจ้าหญิงได้พบรักกันเหมือนกับในนิยายเหมือนกับตำนานรักแท้ที่เคยมีที่ผ่านๆมานั่นเอง ฉันไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือ Four of Wands นะครับหรือสี่ไม้เท้าทำนายความรักของชาวราศีตุลในช่วงของเดือนมิถุนายนว่าใครก็ตามที่เลิกลาคนรักไปเนี่ย นะครับค่อนข้างจะขึ้นไพ่ใบนี้ขึ้นมาอยู่แล้ว ก็ตอบแบบนี้แล้วกันว่าถ้าเกิดไม่เกินสี่เดือนหกเดือนเนี่ย พอคุณเริ่มอยู่ได้เมื่อไหร่ พอคุณกลับมาเป็นตัวเองได้เมื่อไหร่กำลังจะผ่านปัญหานี้ไปแล้วนะบอกตัวเองว่าพอแล้ว บอกตัวเองว่าเจ็บจนพอ บอกตัวเองว่าเสียใจพอรักใครสักคนหนึ่งคิดถึงใครสักคนแต่เขาไม่กลับมา บอกรักก็แล้ว หรือส่งคลิปนี้ไปก็แล้วอะถ้าเกิดมันเกินกันยาหรือตุลาเป็นต้นไปแล้วเนี่ย Four of Wands เข้ามาครับ มันอาจจะเป็นการเริ่มต้นความรักใหม่ มันอาจจะเป็นการกำเนิดใหม่ของคุณ มันอาจจะเป็นการมีความสุขของคุณแล้วอะแต่สี่ไม้เท้าหมายความว่าคนที่เขาทำให้ให้คุณเจ็บปวดเสียใจเนี่ย King of Wands กับสี่ไม้เท้า กลับมาทำทุกวิถีทาง กลับมารู้ครับว่าต้องทำยังไงเพื่อจะรักษาคุณเอาไว้ ก็เลยทำให้ว่าคนคนนี้เหมือนกับ magician เลย เขากลับมาปรับปรุง เขากลับมาแก้ไข เขากลับมาทำทุกวิถีทาง เพื่อจะรักษาคุณเอาไว้ครับ ก็เลยทำให้ชาวราศีตุลถ้าเกิดเลิกราคนรักไปไม่เกินสี่ถึงหกเดือน จะมีการกลับมาขอคืนดี จะมีการกลับมาทำทุกวิถีทาง เพื่อจะกลับมาคืนดี กลับมารักคุณ กลับมาเพื่อผลประโยชน์ กลับมาขอความช่วยเหลือ เพราะ magician เขารู้ครับว่าเขาต้องพูดยังไง คุณถึงจะช่วยเหลือเขา เขารู้ครับว่าเขาต้องทำยังไงอ่ะ คุณถึงจะรักเขาหรือห่วงใยเขาหรือให้ใจเขาอีก เพราะคุณเป็นคนที่รักเขามากอ่ะ รักมากกว่ารักตัวเองด้วยซ้ำหรืออาจจะเป็นคนที่ใจอ่อนนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดคุณอยู่ได้แล้วเมื่อไหร่ อาจจะส่งคลิปนี้บอกเขาก็ได้ว่าไม่ต้องมาเจอได้ไหม เพราะเราอาจจะเป็นคนที่เจ็บไม้เท้าอะเพราะฉันคือคนใจอ่อนนะครับ ตัดใจแล้วอะไรเงี้ย ก็อยากจะตัดให้เธอตัดใจเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่ามาเจอนะครับ ไม่มีคนใจอ่อนอีกต่อไปแล้วนั่นเอง ถ้าเกิดมันเกินเจ็ดเดือนมันเกินหนึ่งปีนะครับ หรือมันเกินเก้าเดือนขึ้นไปแล้วเนี่ย คุณอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่ไม่มีคนใจอ่อนอีกต่อไป ฉัน Magician เข้ามากับสี่ไม้เท้าทำนายแบบนี้กันว่า จะมีการกลับมาทำวิถีทางที่จะกลับมาติดต่อ เช่น ขอยืมเงินขอผลประโยชน์นะครับ หรือกลับมากักคุณเอาไว้ เพราะเขารู้ว่าเขาสามารถพูดคุยกับคุณแล้วเขาสามารถดึงคุณเอาไว้ได้อะนะครับ หรืออาจจะการการกลับมาแก้ไขสิ่งต่างๆที่เขาเคยทำผิดต่อคุณนั่นเอง เพื่อรู้ว่าคุณเนี่ย ใจอ่อนเดี๋ยวก็รักเขาอีกเดี๋ยวก็ให้อภัยเขาอีก ก็เลยไพ่ Magician ขึ้นมาครับ ใครที่ไม่เกิน สี่ถึงหก เดือนแล้วกัน Four of Wands เข้ามา แนะนำว่าอาจจะลองอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้าย โอกาสเป็นครั้งสุดท้ายของความรักครั้งนี้นะครับ ที่มีให้แก่กันนั่นเองนะครับ ส่วนใครนะครับทำนายต่อมาเลย ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ของคนรักนะครับ ว่าเขารู้สึกไงคุณบ้าง มาดูกันนะครับ The Wheel of the Year นะครับ The Wheel of Fortune เข้ามานะครับ เป็นไพ่ของกงล้อแห่งโชคชะตานะครับเช่นภาพของนักแม่แม่มดนะครับ ที่เหมือนกับกำลังหมุนกงล้อให้เหมือนกับสิ่งที่มันเจ็บปวดเสียใจก็จริงนะ แต่บ้านเงินทองสิ่งวิเศษต่างๆนานาการรักษาการดูแลการแต่งงาน การที่ผ่านเรื่องราวกันต่างๆมามากมายเนี่ยมันยังหมุนเวียนต่อกันอยู่ ต่อให้นานแค่ไหนมันก็ยังหมุนเวียนนะครับ ยากที่จะเลิกกัน ยากที่จะเหมือนกับวันนี้อาจจะเจ็บปวด แต่ Wheel of Fortune หมายความว่าสุดท้ายนาฬิกาก็หมุนย้อนกลับมาที่เดิมนาฬิกาก็ย้อนกลับมาที่เก่านั่นแหละ ก็เลยหมายว่าถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปเนี่ยมันมีการหมุนเวียนของเขากลับคืนมาอยู่แล้ว แต่คุณอาจจะหลุดพ้นจากเวรกรรมเอง แต่คุณอาจจะเป็นแม่มดเป็นผู้วิเศษที่ออกมาจากเวรกรรมอันเนี้ยกงล้ออันเนี้ยโชคชะตาอันเนี้ยที่มันไม่ใช่ที่ของเราแหละก็เลยทำนายแบบนี้ใครเลิกราคนรักเกินหนึ่งปีมันคงหมดเวรหมดกรรมไปแล้วเหมือนที่ผมทำนายให้ตอนแรกเลยถ้าเกิด confirm เลยเนี่ยคือเก้าเดือนถึงหนึ่งปีขึ้นไปเนี่ยมันอาจจะหลุดพ้นไม่กลับมาแล้วเพราะคุณอาจจะเหมือนกับคนที่ใจแข็ง คนที่ไม่ใจอ่อนคนที่เหมือนกับหลุดพ้นจากเวรกรรมเขาอาจจะไม่กลับมาแล้วด้วยเพราะเขาอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่ เจ็ดไม้เท้าสี่ดาบเป็นคนคนที่ถ้าเกิดเอาตัวรอดเห็นแก่ตัวไปรอดก็เลยทิ้งเราไปเลยนะครับทำร้ายเราหักหลังเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือทำกับคนนั้นเลือกคนนั้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเลยนะมันก็เหมือนกับเราเริ่มรู้ตัวแล้วว่าคนคนนี้ไม่ได้รักเราจริงเลยนะคือการหลุดพ้นจากสิ่งที่มันเป็นกงกรรมกงเกวียนหรือเวรกรรมหลุดพ้นสักทีหนึ่งอะไรขนาดนี้เลยนะแล้วไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่าเจ็ดถ้วยนะครับคนคนนี้จะไปมองคนอื่นว่าดีกว่าที่ไม่ได้ดีกว่าเราหรอกแต่สุดท้ายไพ่ใบนี้บอกว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาก็จะเลือกได้ว่าอะไรคือหัวใจถ้าเกิดเขาเลือกความรักนะเลือกรักแท้นะเห็นไหมครับมือของผู้หญิงคนนี้ไปแตะที่หัวใจอ่ะ ก็คือชาวราศีตุลนั่นแหละ ก็คือคุณที่อยู่ตรงนี้ถ้าเกิดเรื่องของหัวใจหรือเรื่องความรักหรือหัวใจหรือรักแท้เนี่ย นะครับคุณบอกเขาไปเลยคุณส่งคลิปนี้ไปหาเขาเลยคนที่รักเขาจริงเนี่ยอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเกิดเธอตีราคาความรักด้วยเงินทองหรือเรื่องภายนอกหรือชื่อเสียงหรืออะไรต่างๆนานาที่มีให้มากกว่าเนี่ยเท่าไหร่มันก็ไม่พอหรอกคนอื่นก็ดีกว่าเสมอแหละแรกๆใครๆก็ดีนั่นแหละเพราะรู้จักกันแรกๆผ่านไปหนึ่งปีผ่านไปสองปีหัวใจของเขาเนี่ยจะรักเท่ากับเราหรือเปล่าถ้ารักเท่ากับชาวราศีตุลที่รักเขาหรือเปล่าลองถามใจเธอดูลองถามเขาดูว่าจำฉันได้หรือเปล่าว่าเราเคยรักกันนะครับฉันไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับ The Hermit เข้ามาครับไพ่ใบนี้ก็มงบอกว่าคนรักของชาวราศีตุลหรือท่านเนี่ยถ้าเกิดเขาไปรอดเนี่ยแหละค่อนข้างจะชัดเจนเลยว่าเขาก็ไปเลยอะแต่เขารู้ครับว่า The Hermit เขารู้คุณยังเหมือนกับอยู่ตรงนี้คุณยังอยู่ที่เดิมคุณยังเป็น The Hermit เขารู้เขากลับมาได้เขารู้สามารถเขาสามารถกลับมาหาคุณได้อะเพราะคุณเหมือนคนคนนึงที่จุดไฟให้เขาแล้วอะหมายความว่าอะไรคุณเจ็บเพราะเขาแล้วคุณเสียใจเพราะเขาแล้วคุณพยายามเหมือนกับบอกเขาแล้วว่าเฮ้ยเราอยู่ตรงนี้ไม่เคยไปไหนเลยนะแต่เห็นไหมครับว่า The Hermit เราอาจจะมีระยะเวลาถ้าเกิดไฟมันดับลงเกินหนึ่งปีเกินเก้าเดือนขึ้นไปเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับ The Hermit อะมันหมดแล้วที่เจ็บปวดมันหมดแล้วที่การรอคอยที่ไม่ได้อะไรหรือหมดแล้วที่รักเธอนั่นเองฉันไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The Moon ครับ ค่อนข้างจะชัดเจนเรื่องความรู้สึกนะครับของคนรักของชาวราศีตุลเลยนะครับค่อนข้างจะรู้สึกว่าผิดรู้สึกว่ากับปัญหาต่างๆเกี่ยวกับที่เขาไว้กับคุณนะครับรู้สึกเสียใจภายหลังเป็นการแอบมารู้สึกผิดแอบมารู้สึกเสียใจแอบมารู้สึกเสียดายกับสิ่งที่จะเสียคุณไปในวันภาคหน้านั่นเองฉะนั้นถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปแล้วคิดว่าเอ้ยเขาไม่กลับมาแล้วหรือว่าคุณไม่กลับไปแล้วอะเขาจะรู้สึกเสียดายในภายหลังรู้สึกตอนที่เหมือนกับเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น นะครับหรือเติบโตหรือผ่านเวลาไปเนี่ยเขาจะเห็นเลยว่าเขาไม่น่าเสียคุณไปเลยเขาจะเจ็บปวดเสียใจที่สูญเสียรักแท้ที่สูญเสียคนคนวิเศษของเขาไปคนที่คอยดูแลเขาห่วงใยเขามาผ่านอะไรกันมาตั้งเยอะหรือรักเขาด้วยหัวใจจริงๆนั่นเอง ฉันไพ่ Oracle นะครับแนะนำชาวราศีตุลในเดือนมิถุนายนเอ้ยขอโทษครับเดือนกรกฎาคมนะครับว่า I want to be a queen นะครับค่อนข้างจะบอกคุณเลยว่าเหมือนกับให้เราเนี่ยเป็นเหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นราชินีอ่ะเราควรจะมีความสุขอิสระและผ่านบททดสอบนี้ไปให้ได้ถ้าเกิดมันคือรักแท้จริงๆเนี่ยเราจะกลายเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายของกันและกันแต่ถ้าเกิดเราผ่านอันนี้ไปไม่ได้แสดงว่าอันเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่ความรักของเรามันอาจจะไม่ใช่บททดสอบที่ เขาไม่ได้เลือกเราเป็นราชินีอ่ะเขาไม่ได้เลือกเราเป็นเจ้าหญิงของเขาเขาไม่เลือกเราเป็นดอกไม้ของเธออยู่หรือเปล่าใช่ใครหลายคนอาจจะส่งคลิปนี้บอกเขานะครับเป็นไพ่ Oracle แนะนำเลยว่ายังเป็นดอกไม้ของเธออยู่หรือเปล่านะครับยังเป็นความรักสิ่งดีๆของเธออยู่หรือเปล่านะครับนั่นเอง ก็เลยขอบคุณนะครับชาวราศีตุลทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ